สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านสู่รายการ BCU News on TV Special ตรงถึงครู รู้ถึงผู้ปกครอง สนองการเรียนรู้ถึงศิษย์ตอนพิเศษ พบกับครูตาล นางสาวศศิธรเรืองสังค่ะ วันนี้โรงเรียนบ้านชะอวดจัดกิจกรรม MEP Market ตลาดนัด MEP ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปชมภาพบรรยากาศกัน ต้องไปพบกับช่วงนี้กันก่อนค่ะ กับช่วงภาษาพาเพลินค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่คือช่วงภาษาพาเพลินพบกับหนุยน้องจัดมิน เด็กหญิงกุลปิยาจิตพิทักษ์ วันนี้ขอเสนอภาษาใต้บ้านเราคำว่าหิ้วชา แปลว่า ถือตะกร้า เช่น นกคุมเฮอหิ้วชามาตา แม่อีพาไปลาดเด้ หมายถึง นกคุ้มจ๊ะถือตะกร้ามาสิ แม่จะพาไปตลาดค่ะสำหรับวันนี้ภาษาพาเพลินขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ไปกันต่อที่ช่วง MEP Junior Reporter ค่ะ
Good day, everyone. My name is Anjalika Mokel. You can call me Ida. I'm in seventh grade. Today we are going to learn a vocabulary. The word is speak. S-P-E-A-K. Speak. I can speak English. What about you? Can you speak English? See you next week. Goodbye.
สำหรับกิจกรรม MEP Market จัดขึ้นเพื่อฝึกประสบการณ์สนทนาการซื้อขายสินค้า ราคา การถามตอบ ลูกค้า คนขาย และตัวเลขสำหรับนักเรียนค่ะ ในช่วงแรกเป็นพิธีเปิดกิจกรรมค่ะ โดยได้รับเกียรติจากดรเขตบุญวัน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านชะอวด เป็นประธานค่ะ เราไปชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ
Learning English is about more than just words. It's about understanding different culture and being able to communicate with people. That's why ที่จัดขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนในโครงการได้นำทักษะความรู้ และทักษะชีวิตมาบูรณาการการเรียนการสอนผ่านกิจกรรมตลาดนัด MEP
This not only promote the use of English but also help all students become confident. เป็นสิ่งที่ดีครับลูก เป็นสิ่งที่ลูกต่อยอดนะครับทำต่อไปนะ วันนี้ก็ขอให้เฮงๆนะครับเฮงๆแล้วก็ปังๆนะครับรวยๆนะนี่ก็ฝึกนะครับฝึกประสบการณ์ชีวิตนะ เราเรียนรู้แล้วนะครับ เราก็มาช่วยกัน
We're so happy you're here today to experience what our MEP Market. The goal of this event is to showcase our language skills and creativity by
ทั้งยังเป็นโอกาสที่ดีในการพัฒนาทักษะการสื่อสาร เสริมสร้างการทำงานเป็นทีม และพัฒนา
ค่ะ หลังจากพิธีเปิดนะคะ คณะผู้บริหารได้เยี่ยมชมสินค้า พบปะทักทาย และซื้อสินค้าจากร้านที่นักเรียนได้นำมาจำหน่าย โดยใช้ภาษาอังกฤษในการสนทนาค่ะ เราไปชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ
We have sandwich, brownie, jellies, and brownies. We have food to sell in the MEP market such as ผักเหลียง ขนมบ้า French fry, donut. They can sell anything.
How much is it?
Coconut juice is so yummy and it only 10 baht. Come and enjoy the refreshing coconut juice.
Okay, B2, what do you sell? P3, sorry, teacher, I over B2. B3, what do you sell?
We sell.
I sell coconut juice.
Oh, coconut juice. P4, what do you sell?
We sell potato chip.
How much is it?
It's 20 baht.
20 baht. What do you sell at?
I sell orange juice and brownie.
And how much is it?
10 baht.
10 baht. What do you sell, Maggie? Lips and jelly. And Taipan, what do you sell?
I sell sandwich.
How much is your sandwich?
It's 10 baht. Hi, my name is Yanida Nongkhon. You can call me Marie. Welcome to Egg Custard with Topping. It's only 20 baht. Come and enjoy.
Okay, what do you sell?
I sell egg custard with topping.
And how much is it?
20 baht.
Wow, 20 baht. What
I sell carbonara.
Wow, carbonara. How much is your carbonara?
20 baht.
20 baht. How about you, Anda? What do you sell?
It's sweet.
The juice. What do you sell?
I sell
How much is it? Wow, what do you sell?
We sell green tea, Thai tea, red soda, green soda, besides we have sausage, green jam and topping.
Wow, that's a lot. And how much are your tea? How much?
The tea is 10 baht.
10 baht. And how about the sausage?
5 baht and 10 baht.
What does
ค่ะ MEP Market อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ ที่โรงเรียนบ้านชะอวดจัดให้กับนักเรียนหลักสูตรภาษาอังกฤษ MEP และนักเรียนหลักสูตรทั่วไปที่มีความสนใจค่ะ ขอขอบคุณคณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านชะอวด และผู้ปกครองหลักสูตรภาษาอังกฤษทุกท่านในความร่วมมือค่ะ ค ครบทุกมิติแห่งการเรียนรู้ที่นี่ BCU ผู้นำทางการศึกษา สถาบันอันทรงคุณค่าทางวิชาการค่ะ และนี่คือทั้งหมดใน BCU News on TV ตรงถึงครู รู้ถึงผู้ปกครอง สนองการเรียนรู้ถึงศิษย์ค่ะ ท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการได้ทุกช่องทางออนไลน์ของโรงเรียนบ้านชะอวดค่ะ แล้วกลับมาอัปเดตข่าวสารทางการศึกษากับสถาบันอันทรงคุณค่าทางวิชาการได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ครูตาล นางสาวศศิธรเรืองสัง พร้อมคณะครูหลักสูตรภาษาอังกฤษ MEP และทีมงานศูนย์ไฮเทคขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ